สบายดีพี่น้องจ๋าทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้เฮาสิมาทำความสะอาดบ้านสวน ตอนนี้ดาวสิ ปลดสายทางแก๊สออกก่อนพี่น้องเบิ่งก่อน เปิดปิดเปิดปิดปิดไว้แล้ว เขาจะหมุนจังเลยพี่น้อง เดี๋ยวดาวสิถอดสายถอดอันนี้ออกดาวสิเอา ฝากร้านชายไปเติมหายอยู่ในเมืองสวรรค์ พี่น้องก่อนอื่นเฮาก็สิมาหันหัวมา โตโน่มาจะใช้หากระสากแบตเนี่ยค่ะมาวน ไปดีปะลุง
ปาลีปาลุง
เรียบร้อย พรุ่งนี้ เราจะเอาไปเติมนะคะ ทำไมมันเปื้อนแบบนี้ก่อนอื่นทำไมสีเช็ดไล่แมงมุมใหญ่ เดี๋ยวเฮ็ดมันเองอยากจุ่มๆเนี่ยไป ยังที่มาเปิดเครื่องอยู่โอ้ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปชู
นี่ได้มันลงทางนั้นเลยเดี๋ยวเลยค่ะ
เอามันคือวาย
เฮ้ย
ได้เลย ไปแล้ว
โอ้
หึ
จักเลย
เห็นไปแล้ว เสร็จ อย่าเฮ็ดแม่ว่าว่าอย่าเฮ็ดอ้าวว่านะคือพังแถเดียวนี้ จักชีเท่าใดเติมกับพี่น้องประมาณจักแสน สี่หาแสนกี่ไปสิประมาณ หกหาเจ็ดร้อยบาทเนี่ยแหละจ้าถัง ถังขนาดใหญ่มันน้ำหนักเท่าใดพี่น้องอันนี้ สิบหกกิโลบ่ เลขเพิ่นเขียนไว้สิบหกจุด หนึ่งเห็นบ่วะ อันนี้จะเป็นทางเหงียงปตทพี่น้อง เดี๋ยวสิหาคลานทรายไปเติมให้มืออื่น เอากระสิใส่ทั้งแก๊สและกระถ่านสลับกันมันกระสิ ประหยัดถ่านลงไปอีกพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอามือตัวนี้ใช้สเล็กมือมันหมดแล้วค่ะ ไปแล้ว เจองานหนักเลยบนนี้กับน้องไข่มุก ทำความสะอาดบ้านสวนนี่อันนี้เราล้างไว้เรียบร้อย เอาค่ะ
งัวเต็มเลย
อ่ะงัวน่ะเข้ามาอีหยังมาบุกพี่น้องมีกระทังปลาเดกกระทังเกลืองัวเข้ามางัวเจ้าของนี่แหละ มันมาลุยเลยจนเบิดจนเปื้อนเบิด มาไง ปุ่น เปื้อนแห้งพี่น้องเลย แต่ขนาดว่าตอนอยู่นะเสร็จตลอดเลยยัง เปื้อนขนาดเลยหกบ่ให้ว่าเลยเออเห็นดิ เกลือนะ งัวเห็ดนะ เดี๋ยวเราจะเก็บมือ อืมพามันหายไปใจตัวนี้ จะเปื้อนแท้นี่ น่าจะเป็นน้ำฝนเด้อนี่นะฝนตกมือนะ จะจะบตกแตกหน่อย อ๋อ หมอนี่ยังใส่ได้อยู่เลยนะเอาขี้เหนียว ยังไงกว่าเปื่อนเบิด เป็นตะกินบ่ ไปห้ากัน ไปเสร็จไปล้างแล้วจังสิเอามือ ฝนตกมือนั่นเลยนี่ มันมืดบ่
อืม
บ่ฮู้สิเมียนมองได้ก่อนบัดนี้ไป หา กระสอบมาใส่ขยะ เหี่ยงอัน ก็ได้ หกมากเลย มาพี่น้องมาเบิ่งทางใน ก่อน เบิ่ง สภาพแบบ เดี๋ยวเฮา อันใดที่มันบ่เป็นตาเฮาก็สิเก็บไปถิ่มพี่น้องไอ้พวกเสื้อผ้า เดี๋ยวสิไปหากระสอบมาใส่ เอาไปถิ่ม เฮาเคลียร์เครื่องแล้วเฮาจังสิปัด เคลียร์เครื่องออกซะก่อนจังสิปัดจังสิถูพี่น้อง เครื่องเฮากะบ่ได้เอาเมื่อเบิดนี่ตู้นี่เฮาก็เอาไว้แล้วก็ โทรทัศน์นี่ กล่องอันนี้เฮาก็เปลี่ยนใหม่ๆในราคาเท่าไหร่พันปลาย แต่ว่าโทรทัศน์เฮามีปัญหาบ่อยาก ทั้งเทื่อก็บ่อยากมีภาพแล้วก็บ่อยากมีเสียงโทรทัศน์ก็คือแบบรุ่น บุกเบิกพี่น้องรุ่นดึกดำบรรพ์จอจอที่มีก้นออกจังซี่เด้บ่แม่นจอแบนทุกมื้อนี้เขาจะใช้จอแบนแต่โทรทัศน์เฮายังรุ่นบุกเบิกอยู่พี่น้อง ถ้ามีเงินก็ ยังสิซื้อใหม่ พักไว้ก่อน <laughs> เบรกก่อนพี่น้องไม่ได้อยากได้ช่วงนี้เนาะ กาไอ้บางแล้วเวียกนะเพิ่นสิให้ ซื้อกระเบื้องมาปูห้องนอนห้องนอนใหญ่ของดาวนั่นแหละพอคุณแม่น่ะนอนน้ำดาวเนาะเด้พื้นปูนมันก็แสะฮะเด้ไอ้บางเลยว่าปูแต่ห้องนอน ห้องหนึ่งห้องใหญ่ซะก่อนให้คุณแม่นอน ให้คุณแม่นอนแบบสว่างเสวยสะอาดฮะนะ เพิ่นแล้วเวียกพุ่นแหละแล้วก็สิไปซื้อบ้านประตูมาใส่ห้องนอนคือห้องห้องหน้าบ้านน่ะจะเป็นห้องผ้าเฮาก็สิซื้อประตูมาใส่แล้วก็ซื้อมาใส่ห้องนอนใหญ่ห้องดาวนั่นแหละเป็นซองซองบานกะกีบหนึ่งแม่นอันหนึ่งแม่นราคาสองพันหาพี่น้องสองอันก็หาพันแหละโอ้มีแต่แนวแพงๆคือมื้อนั้นกะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดาวซื้อตู้ตู้ใส่เสื้อผ้าซื้อใหม่ ในราคา สามพัน หลายแนวอยากได้พี่น้องเอ้ย แต่ตู้น้อยนี่ก็บ่ได้เอามื้อนี่ ตู้น้อยนี่ก็มีเครื่องเฮือนพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาก็เนาะสิพากันซื้อไว้คือผ้าห่มมีหมอน มีอิหยังพวกสาดพวกเสื้อ แบบยามเป็นเวียกเป็นงานมาก็คือจำเป็นเครื่องพวกนี้คุณแม่เพิ่นก็จะซื้อไว้ตั้งแต่ข้าวได้บ่เลย เดี๋ยวตู้น้อยนั่นก็บ่ได้เอามือ และมีอีกหน่วยหนึ่งอยู่เพื่อนอ้ายเต้มาเพื่อนหลังเก่าอยู่อยู่เทิงเพื่อนโตบอลบอลโฮงซีน่ะพี่น้องเพื่อนหลังสีเขียวๆน่ะเพื่อนเพื่อนร้านทรายเนาะ แต่สิคนเมื่อแต่ยังบ่ได้เอาเมื่อดอกก็จะเป็นเครื่องเฮือนคือกัน อ้อยเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่กับพี่น้องจัดการกับน้องไข่มุก เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเถื่อเด้อ โอเคพอก่อนค่ะพี่น้อง เก็บของอยู่ชั้นลุ่มแล้วเฮาก็มาเก็บอยู่ชั้นเทิงต่อ ชั้นเทิงก็เป็นตะยูเป็นตะยูพี่น้องสมมุติว่าคือแต่กี้นะเนาะเฮาบ่ได้ก่อออกนะ มันก็สิแจ้งเฮาก็สิอยู่ขึ้นมาอยู่เทิงไปแหละ แต่กี้ก็พ่อใหญ่ทอนอยู่ผู้เดียวพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ก่อตัวนี้ออกมันก็สิแจ้งแบบเป็นเป็นบ้านเป็นบ้านไม้อย่างสิฮะนะหลังน้อยๆอย่างสิมันก็ลมสิพัดเข้ามาในนี่ อันนี้นะตะกี้นะบ่มีพี่น้องเลย ยันโจรขึ้นเพิ่นก็เลยเอาตะนางมาใส่ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ก่อตัวนั้นออกแล้วก็บ่มีตะนางนี่โอ้บรรยากาศแบบชื่อสิคักแฮงพี่น้องบ้านสวนนะสันเทิงนะ สร้างเป็นคุณพ่อนี่ตีเพดานนี่ก็คุณพ่อเฮ็ดเองนี่แอมอันนี้ก็คุณพ่อเฮ็ดเองนี่เบิ่งเบิ่งเนี่ย จักไม้อีหยังอันนี้เพิ่นเก็บเอาในน้ำคลองนะอันนี้มันไหลมานะเบิ่งแล้วเฮ็ดคลาสสิกมากเลยพี่น้องคะ เป็นตะอยู่พี่น้องทางสันเทิงก็ได้ แต่เสียดายบ่มีคนอยู่เฮาก็มา ทำความสะอาดหักษาไว้คือเก่านะ อันนี้ก็คุณพ่อแอมเองงาม ก็จะเป็นหองผ้าแล้วก็มีรูปเป็นหยังต่างๆ อาจจะเป็นแบบ นี่สาวก็จะเป็นสาวใหม่แดงพี่น้องมีอีหยังพ่อใหญ่ทอดแล้วแต่งใส่ เพิ่นเอาเสือกมาหอย สังเกตเบิ่งนี่ สิมีแต่ละอันนะแล้วก็คันได้คันได้กะ คันได้กะอีหยังง่าง่าไม้แดงพี่น้องพ่อใหญ่ทอดก็เอามาคัดแล้วก็ลงแลกงามๆแต่ว่าเฮาบ่ได้ทำความสะอาดมันก็สิ บ่เหลือมปานใดนี่ลูกติ่ง ลูกติ่งอันนี้ก็จะเป็นง่าไม้ง่าไม้แดงพี่น้อง งาม แบบธรรมชาติขนาดเลยหาบ่มีตะนางอันนี้แล้วก็บ่ได้ก่อตัวนี้ออกคือแบบสิเป็นบ้านสวนแบบอยู่เย็นๆหั้นนะ วันนี้เฮาย้ายออกมาอยู่หลายคนน่ะพ่อใหญ่ทอดมันก็เลยก่อออก ก็เลยบานปลายเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องถ้ามีแต่สั้นเทิงและกระเทแต่พื้นทางหลุมอยู่เนี่ยโอ้สิหักแฮง แต่อันนี้แล้วกอลงเลยมันหึมมันมืดพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮ้อน น้องไข่มุกเคลียร์เครื่องลงอันใดที่ห้ามบ่ได้ใส่เฮาเก็บไปถิ่มนี่เฮาก็สิปัดทำความสะอาด ปัดทางเทิงแหละพุ่นแหละจะสิลงปัดทางหลุมแล้วก็ทูพี่น้องเอ้ย หกแห้งคือบ่ได้อยู่มาเป็นเดือนนี่แหละ อยากใหญ่ก็หลาย มูลมังมรดกเฮือนซานได้มาจากไผได้มาจากพ่อใหญ่ทอนพี่น้องพ่อใหญ่ทอน ทุกอย่างเลยคือพ่อใหญ่ทอนสร้างไว้ให้ พ่อใหญ่ทอนเฮ็ดเป็นทุกอย่าง สร้างเฮ็ดเฮือน เป็นทุกอย่างให้ลูกแล้วค่ะ ตรงนี้น้ำมันนี่ก็บัดก็บ่ได้ เออคุณหญิงเด็ดยางเนาะบินไปดูใส่แว่นผู้ใด มะนาว อาดคุณครูนาวทำอะไรคะ หลินของหลินค่ะหลินงูเลยเหรอ มือปินนามาดู อ่าคุณครูนาวน่ารักมากสบายดีป้าลุงแน่ เห็นยังเกาะ หลินของหลินจ้าโอ้ยจะมาว่าหมวนในลูกสาวไผเนาะโอเค เดี๋ยวเนาะสิไปอยู่บ่ขึ้นเทิงน่ะ ตอนนี้เฮากระเมียน ทุกอย่างเขาที่เขาทางเลยพี่น้อง นี่คอยเป็นหูเป็นตาขึ้นมาเนี่ยบัดนี่ เครื่องของเฮากะบ่เบิดซะเล้งซ้ำ <laughs> พ่อใหญ่ทอนน่ะกางมุ้งไว้เฮ็ดแบบคือมีคนอยู่นี่เอ้า เด็กๆก็ของเต็มรถนี่พวกเครื่องแถวนี้เฮาก็สิเอาเมือแต่มันบ่เบิดรถบัดแล้วเฮาจังสิมาเข้ามาอีกเที่ยวหนึ่งพี่น้อง นี่ทางใน ก็จะประมาณนี้แต่ว่า เฮายังบ่ได้อันนั้นพี่น้อง เฮายังบ่ได้ถู เดี๋ยว พังเบิ่งพักผ่อนตอนแลงบางทีเฮาก็สิมาปัดแล้วก็ถูอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ปัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ถูเพราะเฮาลืมเอาแนวถูมา ก็สิประมาณนี้จ้าแปลนแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เมียนไปเมียนมาก็เวลาก็ บ่ายโมงปลายแล้วบ่ายโมงกว่าๆแล้วหิวข้าวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะอัดบ้านสวนไว้แล้วก็สิเมื่อหากินข้าวก่อน พักผ่อนเช้ามีแฮงก่อนพี่น้อง ปิดไฟปิดหน้าต่างโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ดาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง